สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม บรรยากาศย่ามเย็นครับย่ามมือแรงบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับหลังจากฝนตกหนักสองมือครับท่านผู้ชมครับ น้ำเขาเรียกว่าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าน้ำมากเนาะพี่น้องครับ ไหลท่วมนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าตอนค่ำเริ่มลงนะครับนี่ครับ ยกย่อยกสะดุ้งบ้านเฮาพี่น้องครับบรรยากาศ ครับบ่าวเฒ่าพามาชมบรรยากาศครับตอนเช้าบ่ได้มาทายพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศใส่ด่างยกสะดุ้งครับ นี่ครับผม โอ้เมื่อเช้านี้ล้นเล่นบ่ครับพ่อกิจ
เออรถทางวัดเลยเก่า
เมื่อเช้าล้นทางครับเพิ่นว่าเมื่อเช้าล้นทางหมดเลยครับ
รถทางวัด
นี่ครับผมครับ
ทางเก่า
มี FC ถามเขามาหลายครับพี่น้องครับ ชุดล่างของคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะต่อสายตรงหาคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะพี่น้องพามาชมบรรยากาศ นำกันครับ เมื่อเช้าบ่ได้มาถ่าย ครับ บรรยากาศเมื่อเช้าน้ำล้นเต็มครับผม ครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะต่อสายตรงหาคุณปุ้ยครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ <laughs> ครับ FC ถามเขามาหลายครับคุณปุ้ย ชุด
ครับผม
ล่างอย่างเดียวนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ พามาชมบรรยากาศคุณปุ้ยฝนตกหนักสองมือ น้ำมากครับ
ครับผม
<laughs> ครับ น้ำท่วมด้วยครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าช่วงเย็นด้วยพี่น้องครับช่วงเย็นก็ลดลงมาแล้วนะครับเนาะ ครับ นี่ครับวิถีบ้านเฮาน้ำหลากก็หาปูหาปลา <laughs> ครับเป็นยังไงครับคุณปุ้ยทั้งฝุ่นฝนตกแห้งไหมครับ
โอเคอยู่เลยครับผม
โอ้ ครับ นี่ครับพามาชมบรรยากาศครับ มื้อเช้าบ่ได้มาทายครับนี่มาตอนแรกเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้อาจจะลงให้มื้ออื่นเช้า <laughs> ครับ ครับ เอาคุณปุ้ย
ครับผม
ชุดล่างนี้ ได้ต่องวดแล้วนะครับเนาะ
ได้จังหวัดนะครับผมครับ
งวดที่ผ่านมา38ไปชนบน83นะคุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ
ครับงวดที่แล้วกะ38ล่างไปขึ้นบนพี่น้องครับเอางวดนี้ มานะครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับผมรับชมกันต่องวด
ครับ
<laughs> ครับ เอา ชุดล่างเด่นตัวไหนคุณปุ้ย
ชุดล่างเด่น4รอง0ครับผม
เด่น4รอง0ครับ โอ้ ได้4แล้วคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับเด่นสี่ครับ
เด่น4ล่อง0ครับท่านผู้ชมครับ ครับจับคู่คุณปุ้ย
ครับคู่กับมี40ครับผม
โอ้
41ครับผม
40
สี่ 47ครับผม47ครับ
41 ครับ40 47ครับ
ครับผมแล้วก็46ครับผม
40 47 46ครับ
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
ตัวรองกับมี05ครับผม
05ครับ
06ครับผม
05 06
01ครับผม
01ครับ โอ้
ครับผม
ให้เด่น4เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
เด่น4รอง0เด้อครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ย
ครับผม
ชอบคู่ไหนหรือชอบคู่ที่เน้นครับผม
ผมชอบคู่ที่เน้นเลยครับผมครับ
คู่ที่เน้นนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ก็คือ40 47 46
ครับผมครับ
ครับตัวร่องคือ05 06 01
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับเนาะครับ เสียนพุดน้อย
ครับผม
ครับนี่บรรยากาศครับท่านผู้ชม ช่วงแรงน้ำลดเลยนะครับพี่น้องครับเมื่อเช้านี้น้ำล้นครับเพิ่นว่าล้นทางบ่าวเฒ่าครับไปทำงานก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศป่าหลายนี่ครับใส่ด่างใส่ม่อง ครับปลาเข็งปลาขาว ครับ วิวนะครับพี่น้องช่วงค่ำ วิวบ้านเฮา ตกแห้งขึ้นกันมั้ยครับคุณปุ๋ยทั้งพุ่นอ่ะ
แข่งกันครับผม
โอ้ ครับ
ตอนนี้กำลังมืดมากครับผม
มืดมากอีกแล้วมั้ครับ
ครับ
<laughs>
กำลัง ตกอย่างเดียวครับฝนช่วงนี้
ครับ ชุดล่างนี่ใส่สูตรเก่าหรือสูตรใหม่คุณปุ๋ย
ถ้าพอถึงมันก็เป็นยังสูตรเก่าครับผมมันก็ ไปที่ทั้งหกไปทั้งหมดมีอยู่6สูตรครับผมเพราะมันหยุดไปอยู่2สูตรครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวที่เหลือก็มาชนกันอีกครับผม
โอ้
ครับ
ครับ หลุดไปอยู่สองสูตร สูตรใดหลุดเก่าสูตรใหม่เขามาแทนมันบ่คุณปุ๋ย
แม่นครับผม แม่นครับผมครับ
ครับ โอ้ ครับ
แต่ก็ดีผมกับฝันนะครับผม
ฝันบ่ครับ
ฝันเลยครับ
<laughs> เอาครับ ฝันว่าจังไหนเนาะคุณปุ๋ย
ก็ฝันนี่
<laughs> ครับ
ฝันว่า ผมยินว่ากับเจ้าของบ้านเพิ่นกับบ้านเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามผมนี่แหละ
ครับ
ยินว่ากัน บอกไปว่ามาวันนี้ผมก็เลยย่างไปบ้านเพิ่นแต่เพิ่นบ่ได้ย่างนำผมหรอกครับ
ครับ
ผมก็ย่างไปแล้วพี่ชายของผมเนี่ยเขาก็ไปกินปิ้งเนื้อปิ้งหยังกินอยู่บ้านเพิ่นนะครับผมแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ้านเด้
ครับ โอ้
แต่พี่ชายผมเขาก็ปิ้งเนื้อปิ้งหยังกินอยู่บ้านเพิ่น
ครับอยู่บ้านเพิ่น
ครับผม
ครับคุณปุ๋ย
แม่นผมก็เข้าไปเพิ่นก็เข้าไปบอกว่าพี่ชายผม
ครับ
เข้าไป ครับผม ฝันส่ำนี้ครับผม
ฝันส่ำนี้ เอาบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่ครับ คุณปุ้ย
บ้านเลขที่จะเป็น 193 นะครับผม
193 ครับ บ้านเลขที่นะครับ พี่ชายคุณปุ้ยป่ะครับผม เพิ่นเข้าไปในบ้าน โอ้
ไปนั่งกินเนี่ยครับผม
เอา พี่ชายอายุเท่าไหร่ครับ
40 ปีครับผม
40 ปี เอ้า ก็ตรงกับชุดล่าง
ครับผม
<laughs> ครับ ชุดล่าง 40 เนาะครับเนาะ ครับ ลองตี
ที่บางฝันเห็นหมู่ผมกับอายุเขาก็ 38
38 มีอยู่ครับ มีเอฟซีถามอายุ เอ้า ถามไอ้อายุไอ้หมู่ของไอ้คุณปุ้ยนะว่าซั่น
มันก็ไปตรงกับสูตร ซึ่งสูตรบนสูตรล่างแล้วมันก็
ครับ เออ นะครับ
นี่มาฝันเห็นพี่ชายก็มันก็ตรงสูตรล่างอยู่ครับนี่นะ
ครับ โอ้
ที่เพิ่นก็ 40 ปีพอดี
เพิ่น 40 ปี ครับ
ครับผม
และก็บ้านเลขที่ที่เพิ่นเข้าไปนี่ 193
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
แต่งวดนี้ผมก็มักนะครับ
ครับ
40 ครับ
40 แม่นบ่
ครับผม
โอ้ เอาคุณปุ้ย ชุดเด่นนี่ มักตัวเด่นเลย 40 มันมี 40 47 46 เนาะคุณปุ้ยเนาะ
แม่นครับ
ครับ โอ้ ครับ อายุพี่ชายคุณปุ้ยก็ 40 นะครับเนาะ กับบ้านเลขที่เพิ่น 193 นะครับท่านผู้ชมครับ คือเพิ่นเข้าไปในบ้านแม่นบ่ บ้านใน
แม่นครับผมครับ
บ้านตรงข้ามกันในความฝัน
แม่นครับผม
ครับ
เพิ่นก็เข้าไปนั่งปิ้งเนื้อกินคนเดียวครับผม
โอ้
ในบ้านเพิ่น เจ้าของบ้านเพิ่นก็บ่อยู่ครับ
เจ้าของบ้านเพิ่นก็บ่อยู่ ครับ
ครับ ผมก็ยังงงอยู่ครับในความฝัน
ในความฝันเนาะครับ เผื่อมีเอฟซีถามมาว่าคุณปุ้ยฝันบ่นะครับ เผื่ออยากจะตีเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
นี่ครับ มื้อนี้อาจจะมาชมวิวช่วงค่ำครับ เช้านี่ครับผม มื้อเช้านี่น้ำมากครับคุณปุ้ย น้ำหลาก <laughs> ไปทำงานก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเบิ่ง กลับมาตอนเย็นก็น้ำลดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ พามาชมวิถีเพิ่นหาปลา โอ้ มองพุ่นนะครับ <laughs> เพิ่นปลดบ่หวาดบ่ไหว นี่ครับ ใส่มอง
หลายบ่
ปลาหลายอยู่ครับคุณปุ้ย ครับ ทั้งเพิ่นยกยอตอนเย็น เพิ่นกะเก็บกันหมดแล้ว ครับ ความฝันก็มีตามนี้เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ อ๋อ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้คุณปุ้ยย้ำอีกที่หนึ่งครับ ชุดล่างเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ ชุดล่าง ครับ
ครับผม ชุดล่างก็ ล่างเด่น 4 รอง 0 ครับผม
เด่น 4 รอง 0 ครับ
ครับผม จับคู่ก็มี 40 ครับผม
จับคู่ 40
47 ครับผม
40 47
ครับผม 46 ครับผม
46
ครับผม ตัวรองก็มี
ครับ
05 ครับผม
05 ครับ
ครับผม 06 ครับผม
ครับ นี่ครับผม ชาวบ้านเพิ่นกะนี่ครับ แม่หมูเพิ่นกะมาจากยกสะดุ้งครับท่านผู้ชม <laughs> ครับ
ครับผม
05 06 01 เนาะ คุณปุ้ย ชุดล่าง
ครับ ครับผม ครับ
ครับ โอ้ เน้นคือหลักสี่
ครับผม
ครับ 40 47 46 เด้อพี่น้อง ครับ เด่นนี่ให้เด่น 4 เลยเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม ครับ เด่น 4 ครับผม
ครับ <laughs> เอาครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณคุณปุ้ยครับผม
ครับผม ครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่ด่างครับบ่ครับ บ่ได้ยกสะดุ้งบ่ ยกข้าวหนึ่ง โอ้ ครับ แสดงว่าตอนค่ำนี่น้ำมันลดแล้วเนาะแม่นางเนาะ น้ำมันลดมันบ่นี่
เออ น้ำมันลดล่ะ
ครับ
มันลวดทาง
โอ้ ครับ
เช้านี้ลวดทาง
เอาครับ ถ้าเบิ่งปลานำเพิ่นครับ ได้หมดมื้อแม่นบ่ <laughs> ได้หมดมื้อ ครับ ได้หมดมื้อ ครับ เอาเบิ่งปลานำกันครับท่านผู้ชม โอ้ ครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลาขาว ปลาเข็งน้อย โอ้ ได้หลายครับ เอาครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ ครับ ล่าง แนวทางล่างของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับผม เด่น 4 รอง 0 นะครับเนาะ ครับ 40 47 46 คู่เด่นครับ นะครับเนาะ ครับ 05 06 01 ครับ เป็นตัวรองเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับผม บรรยากาศช่วงเย็นเนาะครับเนาะ น้ำหลากครับ น้ำมากครับพี่น้อง มื้อเช้าเพิ่นว่าล้นทางเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้กับวิวบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขุสุขคนทุกท่านครับ เงินไหลนอง ทองไหลเข้าคือเก่าพี่น้อง ครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ